มาจากชายหนุ่ม สงสัยจังเลย อยากทราบว่าอสุจิ ซื้อขายกันจริงหรือเปล่า ช่วงติวรักเต็มร้อย มีการซื้อขายอสุจิกันจริงหรือไม่ แล้วซื้อขายไปแล้วคนซื้อเข้าไปทำอะไร
การซื้อขายอสุจินี่เราไม่เรียกซื้อขายนะคะ
อืม
ก็เรียกว่าไปขอบริจาคนะคะอสุจิน้ำอสุจิ
อืม
แล้วก็มีค่าสมนาคุณให้ เผื่อจะไปซื้ออาหารเสริมบำรุงร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จริงๆแล้วเนี่ยการบริจาคอสุจิเนี่ยในโรงเรียนแพทย์หรือว่าในมหาวิทยาลัยหรือโรงโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยทำกันเยอะ
ครับ
เพราะว่ามีฝ่ายสตรีที่มีลูกยากและสามีเป็นหมันมาขอ
ค่ะ
อืม
อืม
ทำการผสมเทียม
ครับ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้ก็เขาจะมีหลักส่วนมากจะมีหลักเกณฑ์บอกว่าขอให้คือเขาจะไม่บอกว่าใครเป็นพ่อของเด็กนะคะ
ใครเป็นเจ้าของของอา
ค่ะใครเป็นเจ้าของอสุจิ
อืม ๆ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้แต่จะมีหลักการขอให้ฉลาด ขอให้หน้าตาดี นะคะ
หมายถึงว่าจะมีการคัดระดับหนึ่งของผู้มาบริจาค
ใช่ก็ขอว่าขอให้ฉลาดขอให้หน้าตาดี ไอ คิว ดี อี คิว ดี อะไรเงี้ยค่ะทางทางผู้ที่อยากรับบริจาคก็จะกำหนดสเปคมานะคะ
อา
ทางผู้หาน้ำอสุจิก็จะไปขอส่วนมากก็ สมัยสมัยตัวเองเป็นแพทย์ประจำบ้านก็ไปขอแพทย์ประจำบ้านนะคะขอนักศึกษาแพทย์ขอของหมอค่ะ
อ๋อขอของหมอ อ๋อเหรอ อุ้ยตาย
โดยที่เราก็จะไม่บอกให้ ที่ผู้รับบริจาคว่าเป็นของใครแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนักศึกษาแพทย์ผู้ชายที่หน้าตาดีๆนะคะและแข็งแรงหรือว่าเป็น
ครับ อืม
มี
แพทย์ประจำบ้านที่หน้าตาดีแข็งแรงก็จะบริจาคอสุจิให้ก็คือเก็บไว้ในธนาคารคือแช่แข็งไว้นะคะแต่ในเมืองไทยการแช่แข็งอสุจิยังไม่เป็นที่นิยมเพราะเรามี
ค่ะ อื ม
คนบริจาคค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
ฉะนั้นเราก็
ไม่ต้องสต็อกไว้นาน
อือฮึ
ค่ะก็ใช้
สามารถบริจาคปุ๊บ
สดๆค่ะ
แล้วก็นั่นได้เลยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ แล้ว อ๋อ เขาไม่ซื้อขายกัน เพียงแต่ว่าเขามีของ มีเงิน สมนาคุณให้ เป็นค่าบำรุงอ๋อ
ค่ะ ค่าบำรุง